ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบล nakhonchum นายวสันต์มุนินทร์นายกเทศมนตรีตำบล nakhonchum เป็นผู้แทนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ในการมอบประกาศเกียรติคุณตามโครงการส่งเสริมศีลธรรมประชาชน เมืองไทยเมืองคนดีประจำปี 2552 พร้อมมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณในโครงการ คนดีศรีเมือง nakhonchum โดยมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาเข้ารอบ รอรับมอบอย่างพร้อมเพรียง สืบเนื่องจากจังหวัดกำแพงเพชร โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ได้ดำเนินงานโครงการเมืองไทยเมืองคนดี โดยมีหลักเกณฑ์การคัดเลือกตามแนวพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมทางศาสนาในด้านคุณธรรม ค่านิยมพื้นฐาน แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้บุคคลทุกสาขาอาชีพ หน่วยงาน องค์กรต่างๆ ให้เห็นคุณค่าของการกระทำความดี ด้วยการประกาศเกียรติคุณผู้ทำความดีให้เป็นแบบอย่างแก่บุคคลทั่วไป ซึ่งทางเทศบาลตำบล nakhonchum ได้รับการพิจารณาคัดเลือก นางจุฑาทิพย์มุนินทร์รองนายกเทศมนตรีตำบล nakhonchum ที่ได้รับมอบใบประกาศเกียรติคุณของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร หลังจากนั้นนายวสันต์มุนินทร์นายกเทศมนตรีตำบล nakhonchum ได้มอบโล่พร้อมใบประกาศเกียรติคุณตามโครงการ คนดีศรีเมือง nakhonchum ที่ได้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาแล้วมีจำนวน 10 คน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนยกย่องบุคคลผู้สูงอายุที่ทำคุณงามความดี ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมปราชญ์ชาวบ้าน และครูภูมิปัญญาที่มีการดูแลสุขภาพตนเอง ให้เป็นต้นแบบของประชาชนและเยาวชนในชุมชน พร้อมทั้งจัดทะเบียนประวัติประกาศเกียรติคุณยกย่องอีกด้วย